คุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Toyota Yaris Ativ นะครับ เป็นรถที่ขายดีอันดับต้นๆ ในตลาดประเทศไทยเรา สาม เดือนเนี่ยขายไปหมื่นกว่าคันนะฮะ รถมือใหม่ป้ายแดงนะครับ ผ่อน ห้าพัน บาท พอมาดูข้างในนี่นะฮะ เราจะเห็นจุดเด่นแบบชัดๆเลยก็คือ สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะฮะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Toyota Yaris Ativ นะครับ ถามว่าทำไมวันนี้ถึงพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Toyota Yaris Ativ เพราะว่านะฮะรถ Toyota Yaris Ativ ณ ปัจจุบันเนี่ยยอดขายเนี่ยมีประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไตรมาสแรก Toyota Yaris Ativ เนี่ยณปัจจุบันนะครับ ประกาศยอดขายออกมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด คันนะฮะ ส่วนแบ่งการตลาดของกลุ่มอ่า Eco Car และ B Segment นะครับอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และยอดขายระดับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คันนี้นะครับอ่าต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะ เป็นรถที่ขายดีอันดับต้นๆ ในตลาดประเทศไทยเรานะครับ เป็นรองแค่เพียงนะฮะ Isuzu D-Max และ Toyota Hilux Revo เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นนะ Ativ เนี่ยกินเรียบเลยนะครับ โอ้โห สาม เดือนเนี่ยขายไปหมื่นกว่าคันนะฮะอ่านี่เหตุผลที่ Toyota Yaris Ativ รุ่นนี้นะครับ ขายดีขนาดเนี้ยไม่ได้เฉพาะออปชันนะครับ ไม่ใช่เทคโนโลยียุคใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ และที่สำคัญนะ รถเนี่ยเปิดตัวมานะฮะ เกือบจะ สอง ปีแล้วนะฮะ นี่ปีกว่าๆนะ เกือบ สอง ปีนะฮะ เพราะ Toyota Yaris Ativ นะฮะ เปิดตัวเนี่ยเอาจริงๆจังๆนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณปลายปีนะฮะ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็จะเข้ากลางปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว นี่คือเกือบเกือบสองปีแล้วนะฮะ รถเนี่ยยังขายเนี่ยชนิดว่า โอ้โห ส่งมอบกันแทบไม่ทันเลยนะฮะ ณ ปัจจุบันเนี่ยจริงๆก็ยังมีอยู่นะฮะ แต่อาจจะได้รอมั่งนิดหน่อยนะครับ สิบ วัน ยี่สิบ วันนะครับ ถ้าใครสนใจนะลองโทรมาสอบถามดูนะฮะ โตโยต้าสกลนครนะครับ รถมีเข้ามาเรื่อยๆ ณ ปัจจุบันนะฮะ ของแจกของแถมมีเพียบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวกันซิ่งจะพามาไล่เรียงให้ฟังนะครับว่า Toyota Yaris Ativ นะครับ รุ่นอื่นสู้ไม่ได้ เพราะเหตุผลอะไรบ้างนะครับ ผม list ไว้อยู่ที่ประมาณ สาม ข้อหลักๆ เริ่มต้นข้อแรกนะครับ โตโยต้า Yaris Ativ ตัวนี้นะฮะ เปิดตัวใหม่ล่าสุดออกมาเนี่ย รูปร่างหน้าตาเราเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นแพลตฟอร์มเนี่ยรูปร่างหน้าตาใหม่ แต่จริงเครื่องรุ่นเล็กเทคโนโลยีต่างๆนะฮะ เครื่องเนี่ยยังเป็น พันสองร้อย อยู่ หลายท่านอาจจะมองที่เทคโนโลยีเป็นหลักตัวนี้น้ำมันล้วนๆนะครับ เครื่อง พันสองร้อย นะฮะ เรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับเรื่องการขับเคลื่อนเนี่ยยังไม่เป็นไฮบริด ยังไม่เป็น อี วี นะฮะ แต่ว่าเอามาสู้กับตลาดที่เดือดต้องบอกว่าเดือดแบบโอ้โห เดือดจนไม่จะพูดยังไงนะฮะรถในกลุ่มเนี้ยนะฮะลดราคากันแหลกลานรถ อี วี รถไฮบริดมาแล้วนะครับรถโอ้โหใส่มาในกลุ่มรถจีนรถ อี วี จีนอย่างเงี้ยนะฮะราคาถูกๆกว่านี้มีนะฮะชาร์จไฟนะฮะเต็มนะฮะขับไม่ต้องเติมน้ำมันอีกเลยนะครับแต่ Toyota Yaris Ativ ณปัจจุบันนะฮะตัวที่ขายดีขนาดนี้ยังเป็นเครื่องน้ำมันอยู่นะครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะฮะก็คือประเด็นแรกนี่แหละครับเกี่ยวกับเรื่องของแพลตฟอร์มนะฮะรูปร่างหน้าตาเนี่ยใส่มาให้ถือว่าใหญ่ถือว่าดูดีนะฮะไฟหน้าเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี ให้เลยนะครับรูปร่างหน้าตาทางด้านหน้าเนี่ยเอาจริงๆนะด้วยขนาดตัวด้วยการดีไซน์เรื่องของสเปคด้านหน้านะฮะใส่มาให้เนี่ยราคาขนาดนี้คุ้มสุดๆแน่นอนนะครับอันนี้คือจุดแรกที่ Toyota ใส่มาแล้วเจ้าอื่นนะฮะอาจจะสู้ลำบากนิดนึงเพราะว่าด้วยขนาดของตัวรถด้วยของราคานะฮะ Ativ เนี่ยดูเด่นกว่าเพื่อนนะฮะ จุดที่สองนะครับ Toyota Yaris Ativ เนี่ยมีข้อเสนอทางด้านการขายที่สุดยอดแบบมากๆนะฮะหลายท่านอาจจะนึกนะฮะข้อเสนอการขายเนี่ยแต่ละยี่ห้อนะฮะก็จะมีจุดเด่นนะฮะแตกต่างกันไปและแต่ละยี่ห้อนะพยายามจะขายด้วยข้อเสนอที่แตกต่างกันออกไปนะฮะแต่ Yaris Ativ ตัวนี้นะครับข้อเสนอทางด้านการขายเนี่ยจากที่สอบถามนะสอบถามโชว์รูมสอบถามเซลล์นะฮะเขาสู้ทุกเงื่อนไขนะฮะคือท่านเพื่อนสมาชิกเนี่ยไม่มีเงินออกรถนะฮะออกรถถูกที่สุดนะเนี่ยฮะของ Toyota สกลเนี่ยออกรถถูกที่สุดนะมีเงิน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทออกรถได้เลยนะฮะอันนี้คือตั้งแต่ออกรถนี่ก็โอ้โห เก้าพัน กว่าบาทนะครับข้อเสนอนะฮะการซื้อนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อนถ้าสมมุติอยากผ่อนเอาแบบถูกๆนะนะฮะมีเงินดาวบ้างมีอยากจะผ่อนถูกๆ ห้าพัน กว่าบาทก็ผ่อนได้นะฮะโอ้โหใครจะไปเชื่อนะรถมือใหม่ป้ายแดงนะครับเนี่ยฮะรถป้ายแดงนะครับไม่ใช่รถมือสองนะครับผ่อน ห้าพัน บาทก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะต้องมีเงินดาวนะฮะอันนี้ก็สอบถามโชว์รูมก่อนแล้วกันนะแต่เบื้องต้นนะถ้าใครมีเงินดาวบ้างนะฮะแล้วผ่อนมือใหม่ป้ายแดงเนี่ยผ่อน ห้าพัน ผมว่า work นะฮะเรื่องของนะครับกฎเกณฑ์ในการซื้อ เรื่องของเครดิตนะฮะถ้าสมมุตินะครับเราไปออกรถหลายๆรุ่นนะครับบางทีเนี่ยเราไปซื้อรถอาจจะต้องแบบโอ้โหอาจจะต้องมีเงินดาวเยอะบ้างนะครับอาจจะต้องมีแบบว่าเครดิตบูโรอะไรโอ้โหแบบเยอะแยะมากมายแต่ทางด้านของ Toyota นะฮะต้องบอกว่าเขามี leasing ของเขาเองนะฮะเรื่องของข้อเสนอทางด้านการซื้อเนี่ยอาจจะมีแบบไม่ยุ่งยากนะฮะเหมือนเจ้าอื่นนะครับก็เลยทำให้ของ Toyota Yaris Ativ ณปัจจุบันนะครับขายดีมากๆเลยนะฮะแล้วด้วยเหตุผลนะครับว่าทำไมนะครับเขาถึงทำอย่างนี้ได้ก็ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่า Toyota เนี่ยเขามั่นใจนะครับว่า Yaris Ativ เนี่ยราคาแข็งนะฮะแล้วซึ่งปัจจุบันก็ราคาแข็งจริงนะฮะออกมาปีกว่าเกือบสองปีเนี่ยนะฮะราคาแทบไม่มีตกเปรียบเทียบกับรถใน segment เดียวกันนะครับหรือว่าเทคโนโลยีอื่นๆก็แล้วแต่ segment อื่นก็แล้วแต่นะฮะราคามีตกให้เห็นนะฮะยิ่งรถ อี วี ยิ่งเราเห็นนะครับว่าราคาลดลงอย่างเยอะเลยนะครับแต่พอมาเปรียบเทียบกับ Toyota Yaris Ativ นะครับ ราคาเนี่ยโอ้โหแข็งโป๊กเลยนะฮะต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะณปัจจุบันราคายังดีมาก Leasing ก็เลยไม่กลัวนะครับ Finance ก็เลยไม่กลัวลูกค้านะครับก็คือยืดหยุ่นทางด้านของสินเชื่อให้ได้เยอะมากนั่นเองนะครับนี่คือเหตุผลหลักๆสองตัวนะฮะแล้วทีนี้มาดูตัวที่สามเรื่องของของแถมปกติ Toyota Yaris Ativ เนี่ยรูปร่างหน้าตาเท่แล้วนะครับแต่ว่าของตกแต่งของอะไรต่างๆนะครับสามารถสอบถามได้นะฮะด้านหน้าโชว์รูมนะอย่าง Toyota สกลอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ยเจ้าที่เราพามาดูนะฮะฟิล์มเนี่ยได้แน่นอนนะครับแต่ว่าต้องต้องบอกงี้นะว่าเวลาเพื่อนๆสมาชิกนะฮะสอบถามด้านหน้าโชว์รูมเนี่ยแต่ละคันไม่แถมเหมือนกันนะฮะอยู่ที่ข้อเสนออยู่ที่เงินดาวน์อยู่ที่แรงของเราก็แล้วแต่นะครับแต่เบื้องต้นนะฟิล์มกรองแสงได้นะครับที่บังแดดอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็มีที่คุบชุดโคมเปิดประตูนะฮะมีอัปเกรดกล้องอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าแบบชุดแต่งต่างๆนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากได้ของแถมอะไรนะครับก็ลองสอบถามดูนะฮะด้านหน้าโชว์รูมเนี่ยเขาจะมีของแถมเต็มไปหมดนี่เป็นจุดเด่นที่สุดนะฮะของ Toyota ณปัจจุบันนะฮะราคาถูกไม่พอนะฮะข้อเสนอการซื้อนะฮะต่างๆมีเยอะไม่พอนะฮะไฟแนนซ์มีอีกของแถมก็มีให้อีกโอ้โหใครจะไปเชื่อนะฮะ Toyota Yaris ก็เลยทำให้ตัวยอดขายนะครับสูงในขนาดนี้นะฮะลองมานั่งดูภายในกันบ้างนะฮะว่าจุดเด่นอีกจุดหนึ่งทางด้านในเป็นยังไงนะครับ เนี่ยพอมาดูทางด้านภายในนะครับนี่เป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของ Toyota Yaris Ativ นะครับจริงๆถ้าดูข้างนอกเนี่ยผมมองว่าโอเคแล้วแต่พอมาดูข้างในนี่นะฮะเราจะเห็นจุดเด่นแบบชัดๆเลยก็คือทางด้านของ Toyota ปกตินะครับ จะไม่ได้ให้อะไรมาเยอะขนาดนี้นี่ขอใช้คำว่าอย่างนั้นนะแต่ Toyota Yaris Ativ นะครับเดี๋ยววันหลังผมพามาดูวิธีการใช้ทั้งหมดนะครับว่าต้องกดปุ่มอะไรออปชันต่างๆมีอะไรแต่วันนี้เอาคร่าวๆก่อน ว่ามีหลายจุดมากๆนะครับที่ Toyota ใส่มาให้แล้วดูพรีเมียมมากๆนะครับทั้งจอพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสัมผัสต่างๆนะครับเรื่องของออปชั่นออปชั่นเรื่องของอ่าเรื่องกล้องหน้ากล้องหลังกล้องโอ้โหเต็มไปหมดเลยนะฮะนี่คือจุดเด่นปีนี้นะฮะของ Toyota Yaris Ativ ซึ่งเปิดตัวย้ำอีกทีนึงนะฮะณปัจจุบันที่เปิดคลิปอยู่นี้นะฮะปีกว่าเกือบสองปีแล้วนะครับแต่ Toyota Yaris Ativ ผมยังมองว่ายังไม่เชยนะฮะยังดูแบบโอ้โหใช้ได้เลยนะครับนี่ถ้าเกิดว่าใครสนใจเอางี้ดีกว่าถ้าใครสนใจนะครับรถ Toyota Yaris Ativ หรือว่ารถ segment เนี่ยนะฮะ Eco Car หรือว่า B segment เนี่ยผมว่า Yaris Ativ ไปลองขับดูก่อนนะครับถ้าเกิดว่าขับเสร็จแล้วเนี่ยน่าจะชอบแน่นอนนะฮะอันนี้เบื้องต้นนะนะฮะการเลสซิ่งเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิดๆนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกว่าโลนะฮะเนี่ยฮะนั่งแบบยังเหลือๆเลยนะครับผมยังรู้สึกว่าเอาจริงถ้าถามว่าใหญ่ไหมก็ไม่ถึงกับใหญ่มากนะครับแต่ถามว่าเล็กไหมไม่เล็กเลยครับถือว่านั่งสบายก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็มาที่ Toyota สกลนครได้เลยนะครับหรือโทรสอบถามได้เลยนะหรืออยู่จังหวัดอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับโปรโมชั่นเนี่ยมีเยอะจริงๆลองโทรมาสอบถามดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ